สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้า วันพฤหัสที่ยี่สิบเก้าเดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลาขณะนี้ก็ตีแปดยี่สิบนาที เรามาดูกีฬาตะกร้อยามเช้าของจังหวัดยะลานะครับ ก็มีลูกลีลาลูกแปลกๆเอาไว้ โชว์เวลามีกิจกรรมได้ดูกันให้วัยรุ่นดูเป็นตัวอย่างอันนี้หลุดนะครับอ่าลูกนี้หลุดไปแล้วเอาเอาอ้าวดูไว้เป็นตัวอย่างนะครับนักนักกีฬาเราไม่ไปมั่วสุมกับ กับยาเสพติดเราไม่ไปเรามาเล่นกีฬากันดีกว่าถึงนี้วัยรุ่นรุ่นเยาว์นี่เขามาเล่นกีฬากันทุกวันนะครับ จะเป็นตัวอย่างให้น้องๆที่อยู่ เป็นเยาวชน รุ่นต่อไปนะครับนี่ นี่นักนักกีฬารุ่นเยาว์สักหน่อยอยู่เออเนี่ยโอ้เขายังสู้นะครับ เขาเป็นโรคแต่ว่าเขามาเล่นกีฬาเขาหายหมดเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ โรคอะไรอะไรของเขาก็หายหมดแล้วเดี๋ยวนี้ดูสุขภาพเขาหน้าแดงกล่ำเลยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แดงเพราะอายุนะครับแดงเพราะอาย นี่ ดูครับดูครับวิธีคอนคอนโซลตะกร้อนี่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 ดูวิธีวัยรุ่นก็คอนโซลตะกร้อก็เดาะตะกร้อให้ชม ได้เป็นร้อยนะครับตะกร้อ เขาจะเดาะตะกร้อวิธีคอนโซลนี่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  ได้แต้มแล้วครับอ้าว ดูวัยรุ่นคอนโซลตะกร้อซ้ายขวาซ้ายขวาจะ เออดูครับอ่าวิธีจับตะกร้อวิธีเล่นตะกร้อ จะเอาไปให้น้องน้องน้องรุ่นรุ่นรุ่นเยาว์เป็นตัวอย่าง เราไม่ได้ไป มั่วกับ
เอ้ยยาวแรงคงไม่ได้
กีฬาอื่น